ค่า EC ที่เหมาะสมต่อการปลูกพืชผักมีค่าเท่าไหร่คะ คืออย่างนี้ อันนี้ต้องแยกออกเป็น 2 ส่วน 1 ค่า EC ของผักที่ปลูกในดินก่อนนะหลายพืชสามารถทน EC ได้ถึงระดับประมาณ EC ประมาณ 4 ประมาณ 5 ประมาณ 6 เลย อันนี้สำหรับดินนะครับ แต่ถ้าคนที่ปลูกด้วยระบบไฮโดรโปนิก คือการปลูกในรางน้ำเนี่ย ค่า EC ของน้ำเริ่มต้นเนี่ยควรจะต่ำๆไว้ก่อน เหมือนน้ำดื่มอันเนี้ย พอเราเติมปุ๋ยเข้าไปเนี่ย EC มันได้ขึ้นมาประมาณสัก 2,500 อย่างเงี้ยครับ หรือ 2.5 มิลลิซีเมนส์อย่างเงี้ย นั่นน่ะเนื้อปุ๋ยเต็มๆเลยนะที่อยู่ในนั้น แล้วความเค็มเนี่ยก็ไม่กระทบกับพืชผักอะไรเงี้ย ก็ถือว่าโอเค แต่ถ้าสมมุติว่าค่าน้ำของเราเนี่ยมันเริ่มต้นอ่ะ 1,500 หรือ 1.5 มิลลิซีเมนส์แล้วเนี่ย สมมุติบอกว่าพืชผักตัวนั้นมันทนความเค็มได้ประมาณ 2,500 หรือ 2.5 มิลลิซีเมนส์เนี่ย เราเติมปุ๋ยไปได้อีกนิดเดียวเองนะ ค่าน้ำเริ่มต้นมันสำคัญกับพืชผักที่ปลูกไฮโดรโปนิก ผักหลายๆชนิดมันทนความเค็มได้สูงนะครับ แต่ว่าตอนต้นเล็กทนความเค็มได้ต่ำเพราะถ้าความเค็มสูงมันก็จะมีอาการไหม้หรือใบเหลืองได้นะครับงั้นถ้าไปเทียบกับต้นโต ต้นโตอาจจะทนความเค็มได้ประมาณค่า EC อาจจะอยู่ประมาณสัก 3.0 หรือ 4 มิลลิซีเมนส์นะครับ แต่ต้นเล็กอาจจะทนได้ประมาณ 1.5 1.8 หรือ 2 มิลลิซีเมนส์ประมาณนี้